สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับเท่ห์ไม่มากครับ ตอนนี้เท่ห์ไม่มากครับ มาเป็นชาวไร่นะครับ ชาวไร่มันนะครับ นี่เลยนี่เลยผมปลูกไว้เมื่อเช้านี้นะครับ ผมปลูกไปเมื่อเช้านี้ จ้างคนงาน2คนแล้วก็จ้างรถไถมายก ร่องให้นะครับ ตอนนี้ผมมา ซ่อมนะครับ ผมมาซ่อมไอ้ คูมันนะครับ มาไล่เสียบตัวที่มัน หลงเหลือนะครับ นี่ครับชีวิตชาวไร่นะครับ นู่นสวนใหญ่นะครับ สวนใหญ่ยังไม่ได้ทำการ ก่นเลยนะครับ ยังไม่ได้เก็บผลผลิต เดี๋ยวรอวันว่างๆก่อน ค่อย ทำการ เก็บผลผลิตนะครับ มันปีนี้ก็ยังราคาดีอยู่นะครับ ราคาก็อยู่ที่ <coughs> 3 บาทกว่าๆนะครับ ถ้าไปขายอยู่ โรงแป้งนะครับ ดูบรรยากาศนะครับ นี่เลยครับพี่น้อง นี่ปลูกตัวนี้พื้นที่1ไร่นะครับ ที่ เสียบ ท่อนพันธุ์ไป ระยะปลูกผมปลูกอยู่ที่ 60-70 เซนนะครับ ก็ไม่ได้ถือว่าห่างมากสักเท่าไหร่นะครับ การเตรียมดินผมก็ไม่ได้เตรียมอะไรเลยนะครับ ก็ให้รถไถใหญ่ ไถดะ แล้วก็ไถยกล่องเลยนะครับ ส่วนการบำรุงรักษานะครับ ผมก็จะ ใช้การแทงปุ๋ยนะครับ แทงปุ๋ยแล้วก็จะแทง ช่วงมันนะครับ 3 เดือนขึ้นไปนะครับ หรือว่า มีฝนตกนะครับ ดินชื้นนะครับ เราก็จะทำการ แทงปุ๋ย อยู่กลางร่องมันนะครับ มันที่ปลูกนะครับ ก็จะเป็นท่อนพันธุ์นะครับ 89 นะครับ ที่ผมไปซื้อ จากสวน ของ คนในหมู่บ้านนะครับ เป็นท่อนพันธุ์89 ระยอง 89 นะครับ แต่ส่วนฝั่งนู้นนะครับจะเป็น 81 นะครับ ปลูกไว้แต่ ปีที่แล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้เก็บผลผลิต